วันนี้ครับอยู่กับตาล NAVIGATOR ครับผม วันนี้ครับเราจะเดินทางไปไหนครับ กาญจนบุรีครับผมไอ้เหี้ยมันอีกคนวะ ไม่ว่าเป็นยูทูบเบอร์
โปรดระมัดระวังนะครับ
เอามาเหรอ ไม่รู้มันเดินไปไหนนะครับไม่รู้มันเดินไปไหน สวัสดีครับผมตาล NAVIGATOR ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ตอนนี้เราอยู่ที่
มีนา
มีนาเรวดีครับ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย มีนาคาเฟ่ครับ เล่นเองตัวเองไอ้สัตว์เอ้ย บรรยากาศนี่ครับ อืม
มั่ว
กินข้าวครับ
ถึงแล้ว
ไปรกไปรกไปรก บ้าแล้วครับ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติไทรโยคครับ
เรื่องใหญ่ครับ
ใหญ่ด้วยนะครับ นะครับโหสวัสดีครับ อืมไปดูนะครับสลับกล้องยังไงวะ สลับกล้องยังไงวะ
ไม่ได้
มันสลับไม่ได้ เอาเหรอ
มันได้ไหนจี
โอ้ยชิบหายแล้วกู
เมื่อกี้เห็นอะไรขาวๆสองสองอย่างลูก
เห็นเมื่อกี้ครับเจออะไรกับเขานะครับอ๋อก้อนเมฆนั่นเองนะครับซูมไปด้านโน้นอีกนะครับไม่อยากไปโน้นอ่ะท่าน
อ๋อ
นี่ครับไม่รู้เขาทำอะไรนะครับ
จับปลาไปกินคืนนี้
ไปอ่ะ
กูรู้แล้วว่าอยู่ไหนเยอะเว้ยคนที่อยู่
ไปดูอะไรครับ
ก็มันจะเป็นสะพานของเอ่อข้ามแม่น้ำแควน้อยครับ คุณเป็นอะไรครับเนี่ย
อุ้ยเมื่อกี้ไม่รู้มดอะไรต่อยครับ
อ๋อ ครับ มันก็จะเป็นสะพานที่แบบว่า เป็นธรรมชาติมี
นี่ธรรมชาติเลยครับ
ข้ามแม่น้ำของแม่น้ำแควน้อย ส่วนข้างล่างนี้มันก็จะเป็นแพของ ดูดูบรรยากาศแพครับ
นี่ครับบรรยากาศนะครับ
ก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ส่วนเราพักกันที่ไหนครับคุณเบิ้ม
ก็ตอนนี้ เรายังบอกไม่ได้ครับ มันเป็นความลับของของเรา
ราชการ
ครับผม ไรเราคิดที่แบบว่านอนนู่นนอนนี่ไหม
สามพัน
เอาเลยเอาเลยนอนนี่ไหม
สามพัน
ปลุกไอ้โตปลุกไอ้โตปะเนี่ย
ไอ้โตตื่นแล้ว
รอ
แต่เพื่อนคุณอ่ะ
ทำไม
ปลุกไม่ได้
ไอ้พี่
ไอ้เฮียตื่นแล้ว
แล้วมันแล้วมาทำไม
หายไปไหนไม่รู้
เดินไปออกเดินไปนี่พวกมึง
ไม่รู้มัน
บอกพวกมึง แล้วเพื่อนยังไม่ไปเลย
มันเดินโล่งโจ้ง
นะครับภายในถ้ำนี้ก็ว่ามี ไปน้ำตกใต้น้ำตกเพราะว่ามีถ้ำสมบัติอยู่นะครับ
มันตัวใหญ่เดินขึ้นมาเนี่ย เว้ยเอ้าไอ้เหี้ยมันเดินมาไม่หนาวหรอ
ครับนี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ
นะครับสวัสดีตอนเช้าตอนสิบโมงครับ
สิบโมงที่อะไรหกโมง
ตอนนี้ก็ใกล้จะ เวลา หนึ่งโมงแล้ว
ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ ประมาณเวลาสัก
โหลอยู่ไหนเนี่ย
หกโมงครึ่ง
วันนี้
ตื่นมาดู
เจ็ดโมงแล้วไอ้เหี้ย
ตอนเช้า
เจ็ดโมงแล้ว
กูต้องตัด กูดูนาฬิกากูรู้กูแค่โกหก
ไม่รู้อะไรเราคนตัดเหนื่อยสัตว์เลยแหละตอนนี้
จริงๆมันไปได้ว่า
สวัสดีครับผมตา NAVIGATOR ครับ ครับคุณปื้ม
ครับสวัสดีครับ
ต้องมาเรื่องอะไรนะ
เอ่อตอนนี้
สบรุก
เวลาประมาณหกโมงเช้า เราตื่นมาดูบรรยากาศการเช้าในเขตอุทยาน มีวิวน้ำตกแล้วก็มี วิวสะพาน ตรงนี้เป็นแพ ก็ อากาศยามเช้าครับออกจะเย็นๆตื่นเช้ามาก็รู้สึกเย็นๆแต่ก็ไม่ถึงกับหนาว
ง่วงว่ะ
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่
นาฬิกา
ห้าองศาครับ
โอ้หนาวไป ถึงปะ
เขียวองศานะครับเขียวองศา
ถึงครับเอ่อกรมอุตุวิทยาของสิริได้บอก
ถ้าคุณไม่เชื่อครับ
ว่า
ถ้าคุณไม่เชื่อยี่สิบห้าองศาครับมีควันออกปากนะครับใครใครใครเทได้บ้าง
ถ้าควันออกปากได้ในกลุ่มนี้สามารถทำได้คนเดียวครับ
ใครครับ
จีนุ่น
เออ
ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผม
ก็มันก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าทางนี้ก็จะเป็นน้ำตก มันจะมีแพ สายน้ำตรงนี้ก็ รู้สึกว่าอากาศเย็นๆนะครับหมอกก็เริ่มมีจางๆครับ
ตกลงหมอกจางครับควันครับ
อันนั้นพี่เบิร์ดครับ
อ๋อ
ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับใน ระดับหนึ่ง ก็บรรยากาศดี เย็นสบายดีครับ
บอกไอ้โต้ให้เอาแมวมาให้ดิ
คิดว่าไงบ้างครับคุณตาล
ผมคิดว่าดีครับ แต่ว่าผมอยากมาแฟนมากกว่า
เออคุณโทรไป
ครับถ้างั้นเพื่อนที่อยู่ตรงนี้ก็เสียใจหมดเลย
อยากพาแฟนมาด้วยได้ไหมถ้าพาไปด้วย อ่ะอ้าวถ้าพามาด้วยได้ไหมครับ ถ้าพามาด้วยครับก็อยู่กับผมตาล NAVIGATOR ครับ อ๋อนี่ครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับ เหตุการณ์ไม่คาดฝันครับเรา ต้องย้ายออกจากที่พักเก่านะครับ ที่จองไว้นะครับ ว่าแบบน่าจะสื่อสารกันแบบไม่ชัดเจนนะครับผม นี่ครับ ย้ายมาแพนะครับตอนนี้ บรรยากาศก็ดีเหมือนกันครับ เหมือนมีคนเดินมาครับ มีไหม ก็ไม่มี เดี๋ยวพาเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศรอบแพนะครับ
ขอกล้องหน่อย เนี่ยแบบนี้หลอกตาปะ ไอ้เหี้ยหลอกตาแบบนี้ หลอกตาปะ
ไอ้มาซอนเลยจิ
ตรงนี้ไม่สวยว่ะมันมันไม่เห็นแผลข้างเลย
ของกูอะไปข้างชัดเจ๋วเลย
ด้านด้านด้านหลังสะพานนะสวย
ของกูนี่ไปข้างชัดเจนนะ
ก็ได้ได้
ตรงนี้แหละตอนนี้
เรือต้องทำงานด้วยเวลาเก็บของอ่ะ น้ำตกจะถ่ายน้ำตก น้ำตกหมู
ครับตอนนี้เราก็ล่องแพกันนะครับ
เนี่ย
ใครจะมาก็มาพักได้ครับแพชมดงครับ
น่าจะเป็นหนังกับลูกลอย
นั่งได้แล้ว
เนี่ยมึงมึงเนี่ยมึงว่ายน้ำแล้วมึงก็ดึงตามเชือกปูไม่ได้ใบพัดใบพัด
ไอ้ต้อมไอ้ต้อมไม่ต้องไหว้หรอกไอ้ต้อมเดินมันเชื่อมก็ถึงแล้ว
ที่อะไรนักเรียนไปโยกแขนไง ปฐมพร มันอยู่ในเป๋าเป๋าเอ็ม มีเป๋าเอ็มอยู่สองสามกันเลย สายชาร์จอ่ะ
เออ
เอา
ไซโยกใหญ่นะครับ
บอกข้างไหน มึงไม่เอานี่นะ ไม่เอาแพ้หน้านะ ลุงบอกกูจะพาไปพิษเลย
ไอ้น้ำได้ไหมล่ะ ตัวไอ้น้ำไหมมึง
ฮะ
ไอ้น้ำ
โอ้เต็มเลย นาข้าวเดี๋ยว ถือว่าเออ
ที่เรา
เออ
ตรงนี้สวยกว่าตรงนู้น
<laughs>
โอ้ ธรรมชาตินี่มันดีจริงๆ ขาวมากเลยครับ น้ำอ่ะ
เจ็บเจ็บเลย
ครับก็เช้านี้ครับเป็นมื้อเช้าข้าวต้มนะครับ ตรงหน้าบรรยากาศน้ำตก
อืม ไม่ต้องปรุงเลย
สวัสดีครับอยู่กับตา NAVIGATOR ครับ
และสวัสดีครับ อยู่กับผม ปื้ม NAVIGATOR เจ้าเก่าครับ เมื่อเช้านี้เราตื่นมา
ครับ
ได้ ลองลงไปว่ายไปฝั่งนู้นแล้ว
ครับผม
โอ้กระปรี้กระเปร่ามาก
ครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะ
ก็ ก็ถามว่าลึกไหมมันมันก็ลึกอยู่นะครับ แต่มันก็สบายสบาย
อ่ะ
ไม่ได้อยากกินอะไรขนาดนั้น แต่สนุกดีครับว่ายไปฝั่งนู้นไปน้ำตกฝั่งนู้นอ่ะสวยมาก ไปเล่นน้ำตกฝั่งนู้น ตอนเช้าๆเนาะอากาศดีๆครับผม
ก็ตื่นเช้ามาครับว่ายน้ำข้าม ทะเลข้ามอะไรวะเขาเรียกอะไรวะ
ข้ามแม่น้ำ
แม่น้ำลึก หนึ่งกิโลเมตรนะครับว่ายไป
ครับผม ความลึกหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยววันนี้จะพามาเยี่ยมชมสมาชิกในแพของเรากันครับ
ครับไปครับ
ครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเซียนต้อม
เอ้ยกลัวแล้ว
ครับ เป็นไงบ้างครับนอนเมื่อคืน
ไปไอ้ผุน
นอนหลับสบายดีไหมครับ ถึงเมื่อคืนนี้จะบุหรี่หมด ก็ก็ยังอยู่ได้ แต่ก็ลงแดงทั้งคืนนะครับ นอนกระสับกระส่ายผมนอนข้างเขาโอ้โห ละเมอตื่นมาบุหรี่บุหรี่บุหรี่
ยกคนต่อไปใครครับ
ครับ เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างครับนอนหลับสบายไหมครับ
ครับพี่น้องครับ
โอ้คุณไม่กลเลย
คุณอาจจะหลับลึกไปก็ได้ครับ
ผมตกใจนึกว่าเรือมารับเมื่อคืน
เอาคุณคุณกลเหรอ
เหี้ยเป็นตาเรือตอนดึกวะ
สวัสดีครับ
ครับคนต่อไปครับคนนี้สุดหล่อครับผม
คืนนี้ เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนนี้นอนหลับสบายไหมครับ
ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับเรา
ไม่ค่อยสบายครับ
หรอทำไมครับ
เสียงกลใครก็ไม่รู้ครับ
เรือครับเมื่อคืนนี้เรือไม่
ถ้าคุณอยากรู้ว่าเมื่อคืนเป็นเสียงคนใครนะครับ คนคนนั้นเปิดคลิปพร้อมผมนั่นแหละครับ
ครับคุณสาธิตครับ
คนต่อไปครับ คุณสาธิตครับ เอ่อ อ้นที่ร้อนไหมครับ อ้าวเฮีย
ส่วนคนนี้ครับ สนุกมากเมื่อเช้านี้เดินลงน้ำเป็นไงบ้างครับ
คือช่วยกูใส่ตะขอกางเกงหน่อย ใส่ไม่ได้ครับ
แหม
เอ้ย
เดี๋ยว พาขึ้นไปดูที่นอน
ครับนำไปครับ
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้มันจะมี ผู้ที่นอนข้างล่างครับยาวนี้ครับแล้วก็จะมีข้างบนอยู่สักห้าคนที่นอนอยู่ข้างบนตามไปดูนะครับ
ครับครับตรงนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกพี่ใหญ่ครับสวัสดีครับ
อะไรคุณจะนอน
สวัสดีครับเอ่อเมื่อคืนนี้ลูกพี่นอนไหนครับ อ๋อนอนข้างล่างไม่จอบแล้วครับ ก็ตรงนี้
เออต่อให้กูด้วย
ก็จะเป็นที่นอนเล็กน้อยๆสำหรับเอ่อ วี ไอ พี ก็จะมีประมาณสี่ห้าคนอากาศตรงนี้ก็เย็นสบายดีครับ เมื่อคืนก็
ครับด้านหน้าครับมีขี้
เมื่อคืนก็ไม่ได้ ไม่นอนได้ยุงยุงยุงไม่ยุงไม่มีนะ ว่า
หยิบเสือแดงมาบนได้ด้วย
เออเดี๋ยวทำให้ แล้วก็ไม่ได้หนาวจนเกินไป
มาหยิบเอง
ครับ
ถือว่าเย็นนอนได้
ดิดูดิมันทำอะไรอยู่
ครับผม ก็สบายดีถือว่าทริปนี้
กูใส่กางเกงมึงนะ
วันแรก
เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับทริปนี้ครับ
ก็เดี๋ยว ถ้าคลิปนี้ทริปนี้ก็ แปดแปดแปดถึงสิบได้เลยนะ
มันถือเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับ
ครับผมอันนี้คือ เป็นการเรียกน้ำย่อยที่เราจะเดินทางไกลไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามชม อี พี หน้านะครับ คือมันก็ <coughs> คืนแรกนอนในบ้านพักก็สบายดี
สบายดี
แล้วคืนที่สองมานอนบนแพอย่างเงี้ย มันก็ได้